มาดูปลากดเหลืองครับผม แวะมา อัปเดตปลากดเหลืองอายุ2 เดือนให้ พี่น้องได้ชมกันครับนี่ครับ นี่ครับลอยขึ้นครับให้ดูครับช่วงเช้าเขาจะลอยนะครับ อย่างนี้แหละครับเป็นปกติครับไม่ต้องตกใจครับ เนี่ยไซส์สวยเสมอมากครับปลากดเหลืองครับ อายุ2 เดือนครับผม ปลากดเหลืองครับ บรรยากาศรอบๆปลูกกล้วยนะครับผม เนี่ยกดเหลือง กดเหลืองเลี้ยงไม่ยากครับเนี่ยครับก็ให้อาหาร เม็ด อาหารปลาดุก 100% ครับเนี่ยครับปลากดเหลือง ปลากดสวยๆเลยไซส์เสมอครับผมอายุ2 เดือน ระยะเวลาการเลี้ยงของปลากดก็อยู่ที่5 เดือนขึ้นไปนะครับจะเริ่มจับที่5 เดือนแต่เขาก็ไม่หมดย้ายง่ายจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับไม่หมดย้ายง่ายครับปลากดเหลืองน้ำหนักหนักได้ถึง2 ถึง 3 กิโลนะครับผม นี่ครับ ดูครับนี่ฮะปลากดเหลือง เยอะมากครับเลี้ยงในคลองครับ เลี้ยงในคลองในนา นี่ครับ เยอะมากครับ ช่วงเช้าครับปลากดเขาจะลอยนะครับผมเพราะว่าเขาจะลอยขึ้นมาเอาออกซิเจนนะครับผม ช่วงเช้าครับปลา จะขาดออกซิเจนครับ ไม่ใช่แค่ปลากดครับปลานิลปลาตะเพียน ก็เช่นกันครับปลาอื่นๆครับ หลายๆชนิดครับ จะขึ้นมาเอาออกซิเจนช่วงเช้าประมาณ แดดออกสายๆนะครับประมาณสัก2 โมงเขาก็จะเริ่มลงไปคืนครับผม เป็นธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องปกติของปลาครับไม่ต้องตกใจครับนี่ครับ ปลากดเหลืองครับ กดเหลืองอายุ2 เดือนตัวนี้ ไซส์สวยครับเสมอกันเป๊ะเลยครับนี่ครับ สวยมาก นี่ครับ หลายคนถามว่าปลากดเหลืองกินอาหารอะไรครับ นี่เลยครับอาหารปลาดุก นี่อาหารปลาดุก ปลาดุก นี่ เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปครับสำหรับปลากดเหลือง